มาถึงเรื่องนี้บ้างครับอาจารย์เอคือผมได้ยินมาว่าหลวงพ่อปานเนี่ยเคยถ่ายทอดวิชาเกี่ยวกับวิชามหาสะท้อนให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วย
ครับเท่าที่ทราบก็คือในอดีตหลวงปู่ปานเนี่ยจะมีคนมาให้ท่านช่วยเรื่องรักษาเรื่องคุณไสยเยอะ
อืมครับ
ท่านก็มีทั้งยันเกราะเพชรยันมหาสะท้อนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ทาง หลวงพ่อก็ได้ทำเป็นคาถาขึ้นมา
อืม
สั้นๆครับเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมุขาคาถาเนี้ยเป็นคาถาที่ไม่ได้แช่งใครแต่ว่าเวลาใครทำดีกับเรามาเนี่ยถ้าเราอธิษฐานจิตไปด้วยความมั่นคงเนี่ย
อืม
ดีก็จะกลับไปแต่ถ้าใครทำไม่ดีมาเราก็ไม่รับ
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่องแค่คุณไสยอย่างเดียวเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ
ความไม่ดีต่างๆด้วย
อ๋อคือไม่ได้สะท้อนแต่เรื่องไม่ดีคือสะท้อนเรื่องดีด้วยอ๋อ
ดีก็ถอนกลับด้วยใช่ครับครับ
อาจารย์เอครับจุดนี้คือยังไงฮะ
ครับ จุดนี้คือวิหารหลวงพ่อห้าพระองค์นะครับ
ครับ
หลวงพ่อห้าพระองค์เมื่อก่อนตอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานมีชีวิตอยู่เนี่ยจะเป็นหลวงพ่อแค่สี่พระองค์ที่คนนิยมมาบนกันเป็นศาลาเก่าๆ
ครับ ครับผม
ก็จะมีพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมองค์ปัจจุบันมีหลวงพ่อใหญ่เจ้าอดีตเจ้าวาดวัดท่าซุงแล้วก็หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ อืม ครับ
หลวงปู่ปานวัดบางนมโคแต่พอหลวงพ่อมรณภาพลงทางวัดก็เลยมีรูปหล่อหลวงพ่อมาด้วยเป็น5พระองค์
อ่า
นะครับ และต่อมาวิหารนี้ก็เก่าลงไปก็เลยทำการบูรณะใหม่มาเหมือนที่เห็นนี่
โอเค อยากทราบว่าหลวงปู่ศุขนี่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังไงบ้างครับ
หลวงพ่อเคยไปศึกษาวิชาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับ
อืมโอเคแล้วองค์ข้างบนสุดเหรอครับหลวงพ่อสมณโคดมนี่มีความเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คือพระพุทธเจ้าสมณโคดมคือพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันแต่ว่าเป็นพระโบราณที่เขาปั้นมาตั้งแต่สมัยรู้สึกจะเป็นศิลปะอยุธยาเป็นปูนปั้นนะครับ
อ๋อ อืมโอเคครับแล้วใครที่มากราบไหว้ตรงนี้นี่จะขอเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ อ๋อเขาใช้บนเอานะฮะบนหลวงพ่อห้าพระองค์อย่างบางคนมาสอบเอนทรานซ์ตอนสมัยพี่สอบเอนทรานซ์พี่ก็บนที่นี่
อืม ครับ
ครอบจักรวาลเลย
อ๋อก็คือได้ทุกเรื่องแหละแล้วแต่ขอแล้วเวลาบนต้องบนด้วยอะไรฮะ
ความเชื่อครับแล้วแต่ นี่ครับทางวัดส่วนใหญ่จะใช้ผ้าห่มพระเนี่ย
อ๋อ
ถวายท่านผ้าห่มทั้ง5พระองค์นะครับทางวัดก็ได้มีผ้าสำหรับถวายเป็นพุทธบูชาให้นะครับครับ
ผ้าห่ม อ๋อก็ขอได้ทุกเรื่องขอเสร็จก็บนไว้ว่าถ้าได้สำเร็จจะห่มผ้าให้
เป็นบนทาง ถวายพระบ้าง สังฆทานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า